ปิรันยา สัตว์ร้ายแห่งป่า Amazon ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือมานานถึงความดุร้าย ฟันที่แหลมคม จู่โจมเป็นฝูง ไม่ว่าเหยื่อจะเป็นคนหรือสัตว์ชนิดไหน หากพลาดไปเจอฝูงของมันเข้า ร่างกายก็อาจเหลือแค่เพียงกระดูกอย่างรวดเร็ว ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เราทุกคนเข้าใจในตัวพวกมัน แต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราอาจยังไม่รู้ และอาจเข้าใจผิดในตัวปิรันยามาตลอด ดังนั้นเรามาดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง ลักษณะของปลาปิรันยา ปลาปิรันยานั้นกินเนื้อเป็นอาหาร มีฟันที่แหลมคมรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ มีส่วนหัวขนาดใหญ่ มีกล้ามเนื้อแข็งแรงบริเวณกระพุ้งแก้ม ไว้ใช้ยามกัดกินเนื้อของสัตว์ที่ตกลงไปเป็นอาหาร เสียงน้ำที่กระเพื่อมจะดึงดูดปลาปิรันยาเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันจะใช้ฟันที่แหลมคมกัดกินเนื้อของสัตว์ที่ใหญ่กว่าตัวมันจนทะลุไปถึงกระดูกสันหลังได้เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น และความดุร้ายของปลาปิรันยาจะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละชนิด แต่เชื่อว่าแทบทุกชนิดนั้นตรวจจับกลิ่นเลือดในน้ำได้เหมือนกับปลาฉลาม สอง ทำไมปลาปิรันยาต้องอยู่เป็นฝูง แม้ปลาปิรันยาจะเป็นสัตว์ที่ดุร้าย แต่มันก็ไม่อาจจะอยู่เพียงตัวเดียวได้ นั่นเพราะว่ามันเป็นสัตว์ขี้กลัว และมักเป็นเหยื่อของนักล่าหลายชนิดที่กินปิรันยาเป็นอาหารได้เช่นกัน ได้แก่ปลาอาราไพมา นากยักษ์ โลมาแม่น้ำ Amazon และนกกินปลาอีกหลายชนิด รวมถึงชาวบ้าน Amazon ที่ล่าปิรันยาเป็นอาหาร การที่พวกมันอยู่รวมกันเป็นฝูงก็เพื่อที่จะป้องกันอันตรายต่างๆที่เข้ามาหาตัวมันได้นั่นเอง สาม สายพันธุ์ของปลาปิรันยาที่น่าสนใจ สายพันธุ์ปลาปิรันยาที่อันตรายชนิดหนึ่งที่ทั่วโลกรู้จักกันดี ซึ่งเป็นชนิดที่ดุร้ายมาก ได้แก่ ปลาปิรันยาแดง หรือปิรันญาท้องแดง รูปร่างจะคล้ายกับปลาในวงนี้โดยทั่วไป แต่กรามล่างยื่นยาวออกมาเห็นได้ชัด และในปากมีฟันแหลมคมมาก ส่วนหัวจะมีขนาดใหญ่ และข้างกระพุ้งแก้มมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงหนาแน่นใช้สำหรับออกแรงกรามยามกัดกินอาหาร ขนาดโตเต็มที่จะมีประมาณ สามสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนักราว สามจุดห้า กิโลกรัม อีกสายพันธุ์ที่น่าสนใจก็คือปลาปิรันยาดำ หรือปิรันยาขาว หรือปิรันญาตาแดง มีลำตัวลักษณะยาวเรียวกว่าปิรันยาชนิดอื่น แต่ได้ชื่อว่าเป็นปลาปิรันยาที่มีขนาดใหญ่ที่สุด โดยเมื่อโตเต็มที่นั้นจะยาวได้ถึง สี่สิบ ห้าถึงห้าสิบห้า เซนติเมตร อย่างไรก็ตามแม้จะตัวใหญ่แต่ก็ดุร้ายน้อยกว่าปิรันยาแดงมาก และมีนิสัยแปลกประหลาด เพราะมันชอบที่จะอยู่ลำพังตัวเดียวมากกว่า และมีนิสัยขี้อาย แต่ความน่ากลัวของปิรันยาดำนั้นอยู่ที่แรงกัดของกราม ที่เมื่อเทียบกันแล้วมีความแรงที่สุดในโลก พลังกัดของปิรันยาดำนั้นทำได้ถึง สามร้อยยี่สิบ นิวตัน ซึ่งสูงกว่าขนาดร่างกายถึง สามสิบ เท่า และหากเทียบขนาดร่างกายกันแบบปอนด์ต่อปอนด์แล้ว มันจะมีพลังมากกว่าจระเข้อเมริกันถึง สาม เท่าเลยทีเดียว และเมื่อปี สองพันแปด ที่ผ่านมานี้ มีการพบฟอสซิลในเยอรมันที่น่าตื่นเต้นมาก มันคือฟอสซิลของปิรันยาเมโซดอน ซึ่งเป็นปลากระดูกแข็งในอันดับต้นๆของโลกที่ได้สูญพันธุ์กันไปหมดแล้ว ปลาชนิดนี้มีฟันที่คมกริบ สามารถหั่นเนื้อของเหยื่อที่ตัวใหญ่กว่ามันออกเป็นชิ้นๆได้อย่างไม่ยาก ฟันของมันทั้งยาว แหลม และคมกริบ อยู่ขอบด้านนอกของกรามบน กับด้านหน้าของกรามล่าง นอกจากนี้ยังมีฟันที่เป็นรูปร่างสามเหลี่ยมคมกริบ และมีรอยหยักอยู่ด้านข้างของกรามล่างด้วย Martina Kölbl-Ebert นักบรรพชีวินแห่ง Jura-Museum Eichstätt บอกว่าการค้นพบนี้เหมือนกับการพบแกะที่มีฟันแหลมคมเหมือนหมาป่า ขณะเดียวกันการวิจัยพบว่าแม้ว่ารูปร่างลักษณะของมันจะมีความคล้ายคลึงกับปลาปิรันยาสายพันธุ์ปัจจุบัน แต่ความจริงแล้วปลาปิรันยาเมโซดอนไม่ได้เป็นบรรพบุรุษของปลาปิรันยาหรือมีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด เนื่องจากปลาปิรันยายุคปัจจุบันตัวแรกๆมีอายุอยู่เมื่อ สิบห้า ล้านปีที่แล้ว แต่ปลาปิรันยาเมโซดอน ฟอสซิลของมันนั้นมีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านปีที่ผ่านมา การค้นพบนี้จึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางด้านวิวัฒนาการที่เรียกว่า Convergent Evolution หรือการวิวัฒนาการแบบเข้าหากันอีกด้วย สี่ เหยื่อของปลาปิรันยา หลายๆคนเข้าใจพฤติกรรมของปลาปิรันยาแบบผิดๆ คิดว่ามันจะกัดกินทุกสิ่งที่ขวางหน้า ไม่สนใจทุกสิ่ง แต่จริงๆแล้วปลาปิรันยานั้นเลือกเหยื่อของมัน โดยส่วนใหญ่พวกมันจะเลือกเหยื่อที่อ่อนแอกว่า เจ็บป่วย หรือถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ก็ต้องเป็นเหยื่อที่มีบาดแผล และถ้าจะกัดกินจนเหลือแต่กระดูกจะต้องมีจำนวนที่เยอะพอสมควร ดังนั้นถึงแม้มันจะอยู่รวมกันเป็นฝูงก็ตาม หากเราไม่มีบาดแผล ไม่มีกลิ่นเลือด เราก็สามารถลงน้ำไปนั่งอยู่ร่วมกับพวกมันได้ โดยที่พวกมันไม่ทำอะไรเลย ห้า ปลาปิรันยาในประเทศไทย ปัจจุบันนี้ประเทศไทยกำหนดให้ปลาปิรันยาเป็นสัตว์น้ำที่ห้ามมีไว้ในครอบครอง หากฝ่าฝืนจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติการประมง แต่บางประเทศนั้น เช่นประเทศญี่ปุ่น จะอนุญาตให้เลี้ยงเป็นปลาสวยงามได้ แต่ถึงประเทศไทยมีการห้ามนำปิรันย่าเข้ามาเลี้ยงอยู่ แต่ก็ยังคงมีการลักลอบเลี้ยงและปล่อยลงแม่น้ำไปบ้างก็มี ทำให้ยังมีพวกมันปะปนอยู่ในแม่น้ำของไทย ซึ่งจำนวนของมันที่มีน้อย และมีปลาพื้นเมืองของไทยคอยควบคุมปริมาณประชากรของปิรันย่าอยู่ จึงทำให้พวกมันไม่สามารถที่จะแพร่พันธุ์ได้มาก เหมือนตอนที่อยู่ป่า Amazon สำหรับประเทศไทยนั้นยังมีปลาคูหรือปลาเปคูที่นิยมเรียกกันในเชิงการเกษตรว่าปลาจะละเม็ดน้ำจืด เชื่อว่ามีสายพันธุ์มาจากอเมริกาใต้ เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับปลาปิรันย่า มีรูปร่างโดยรวมคล้ายกัน แต่ไม่ดุร้ายเท่า นิยมเลี้ยงกันเป็นปลาเศรษฐกิจในประเทศไทย โดยปลาคูนั้นจะมีรูปร่างที่ใหญ่โตกว่าปลาปิรันย่ามาก โดยอาจยาวได้ถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร และอาจหนักได้เกือบ สี่สิบ กิโลกรัม และมีพฤติกรรมที่ต่างกัน คือปลาคูจะกินได้ทั้งพืชและสัตว์ ขณะที่ปลาปิรันย่าจะกินแต่เนื้อเพียงอย่างเดียว แม้จะได้ชื่อว่าไม่เป็นปลาอันตรายต่อมนุษย์ เท่ากับปลาปิรันย่า แต่ที่ปาปัวนิวกินีและสหรัฐอเมริกา กลับมีปลาคูที่มีพฤติกรรมกัดอัณฑะของผู้ที่ตกปลา หรือลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำถึงขั้นเสียชีวิตมาแล้ว หก ปิรันยาราเมน แม้จะเป็นปลาที่ดูน่ากลัวแต่สำหรับบางคนและบางประเทศมันก็เป็นเพียงแค่อาหารที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ร้านอาหาร Ninja Cafe and Bar เพิ่มเมนูนี้ในร้านนั่นก็คือปิรันยาราเมน ในราคาชามละ สามพัน เยน หรือราว เก้าร้อย บาท แต่ว่ามันถูกขายอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้น เพราะว่าเป็นแคมเปญเอาใจแฟนคลับที่ชื่นชอบในตัวร้านและติดตามข่าวคราวอยู่แล้วนั่นเอง ต้นตอนนั้นเริ่มจากการที่ช่วง April Fool Day หรือวันโกหกบริษัท Holiday Jack ได้ประกาศว่าจะมีปิรันย่าราเมงครั้งแรกของโลก ซึ่งต่อมาเมื่อเฉลยก็เลยทราบว่าเป็นแค่เรื่องหลอกลวง ทำเอาบรรดาแฟนคลับพากันผิดหวังกันไป ก็เลยกลายเป็นว่าบริษัทหันมาเอาใจคนกลุ่มนี้ โดยการสั่งปลาปิรันย่าที่สามารถทานได้จำนวน หกร้อย ปอนด์หรือประมาณ สองพัน ตัวจากแม่น้ำ Amazon ในอเมริกาใต้ ซึ่งความพิเศษของปิรันย่าราเมงก็คือน้ำซุปของราเมงจะทำด้วยปลาปิรันย่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่แรกของโลกครับ